ตอนนี้เรามาดูพร้อมกันค่ะ คอร์สติวสอบ D T Z คลิกเข้าไปเลยค่ะ หน้าแรกนะคะ เราก็จะเห็นการเรียนแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า สัปดาห์ด้วยกัน สัปดาห์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สำหรับใครที่อยากจะฝึกพูดอย่างเดียวก็มาคลิกตรงนี้ได้ ใครที่อยากจะฝึกเขียนจดหมายเน้นๆ ท่องก่อนสอบก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสอบเป็นเทคนิคพิเศษที่โบเตรียมไว้ให้ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะอ่ะลองคลิกเข้าไปดูสัปดาห์ที่หนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่หนึ่งเราสามารถดาวน์โหลดเอกสารปริ้นได้เลย คลิกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเห็นว่า Die erste Woche เอกสารประกอบสัปดาห์แรกมีทั้งหมด ห้าสิบ แผ่น ใช้เวลาเรียนเนี่ยสัปดาห์แรก สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่าเรียนเร็วแค่ไหนนะ คลิปก็จะมีคลิปฝึกฟัง ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกพูดนะคะ เอกสารประกอบก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะ หน้าตาเหมือนข้อสอบจริงเลยนะ กลับมาดูในคอร์สของเราค่ะ
เนื้อหาของสัปดาห์ที่หนึ่งก็จะประกอบไปด้วย ฟัง อ่าน เขียน เขียนจดหมายสิบฉบับนะ สัปดาห์แรก แล้วก็ฝึกพูดค่ะ อ่ะ ลองเลื่อนมาดู นี่นะคะ ฟังก็สามารถฟังตรงนี้ได้ ดูเฉลยข้อสอบฟังก็คลิกตรงนี้เลย ดูเฉลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้คำแปลภาษาไทยก็มาดูคลิปของโบได้
สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวโบจะมาเฉลยข้อสอบ
อ่า นี่นะคะ จะทำให้เป็นหน้าจอใหญ่ก็ได้นะ อันนี้น่าจะทำได้ทุกคนอยู่แหละเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มี Hören มีฝึก Lesen
แปลให้ทุกข้อเป็นภาษาไทยหมดนะคะ Schreiben ฝึกเขียนจดหมายเน้นๆนะคะ ก็คือเขียนให้ดูเลย สามารถจำแล้วก็เข้าห้องสอบได้เลยนะคะ
และนี่ก็จะเป็นฝึกพูด ฝึกตั้งแต่การแนะนำตัว การบรรยายรูป การสนทนากับเพื่อนนะคะ เนี่ยก็คือฝึกเน้นๆ นี่แค่สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ดูกันต่อสำหรับสัปดาห์ที่สองค่ะ ก็คลิกมาตรงนี้เลย สัปดาห์ที่สองก็ฝึกเหมือนเดิม สามารถกดดาวน์โหลดเอกสารมาได้เนาะ เอกสารก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ฝึกเหมือนเดิมค่ะ มีฝึกฟัง ฝึกอ่าน แปลภาษาไทยหมด ฝึกเขียนนะคะ แล้วก็มีฝึกพูดค่ะ เนี่ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของสัปดาห์ที่สองนะคะ
คอร์สนี้อย่างที่บอกนะคะ ประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้า สัปดาห์ด้วยกัน ถ้าเราอยากจะฝึกพูดอย่างเดียวเรามาคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยก็จะมีวิธีการบอกไว้เลยว่าเขาให้คะแนนอย่างไร เราต้องพูดยังไงบ้างในการแนะนำตัว ในการบรรยายรูป ในการวางแผนกับเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็คือมี dialogue ให้สามารถฝึกพูดได้เลยเนาะ ส่วนใครที่อยากจะฝึกเขียนจดหมายเน้นๆ ก็คลิกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราสามารถฝึกเขียนจดหมายรัวๆ ก็คือท่องไปเข้าห้องสอบได้เลย จะเอาหัวข้ออะไรนะคะ ก็คลิกแล้วก็ดูตัวอย่างได้เลย อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ เราอยากจะดูแบบไหนนะคะ ก็คือคลิกเข้ามาดูได้เลย แต่ถ้าอยากจะค่อยๆเรียนก็ค่อยๆเรียนแต่ละสัปดาห์ไปนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์ที่ห้า โอเค